ครับผมตอนนี้ก็มาถึงร้านช่างนี้คือเก่าแล้วเนาะครับเนาะตอนนี้กำลังถ่าอยู่ผู้เดียวครับ ถ่าอาจารย์ติงลี่รอเท่ครับผม ไปหาไปเท่ไปรอทางใดคือยังนั่นสวัสดนั่นมาเด้อจะเด้ มันสวยแล้วเด้ บ่มันมาแล้วบ่พี่น้อง มาแล้วครับอาจารย์ติงลี่รอเท่ อันนี้ก็อาจารย์นี้ รอบ่เนี่ย <laughs> เออ
ยังเกาะว่าไงเกาะ
อันไหนก็ เฮ้
ทำไมวะ
ครับผมเบิ่งรถทับเด้พี่น้อง บรรยากาศ อาจารย์ติ้งลี่อาจารย์นี่ นะครับ วันน่ะโอ้ยคัก ใส่หมองนึงนกขันอยู่หมองนึงพี่น้อง คักบ่บาดนี้ นำมาครับนำมา คุณอาจารย์ติ้งนี่อยู่ตั้งหนาหมู่นะครับ อาจารย์นี้ อันไหน มันเป็นเดินมันบ่ ก็ไปลองเข้าไปเบิ่งบ่ หมองนี้ก็หมอนี่ค่ะมันมาใส่ยามมื้อเช้านี่ เนาะ นี่แม่ หมออยู่เด้ มีบ่ มีแล้ว โอ้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ดูครับบรรยากาศ โอ้ย ตัวนี้มันก็คู่ดีแล้ววะ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับ ลงม่วนหมดสุคนครับผม เป็นไงทางอาจารย์นี่ โอ้ แต้มหนึ่งของอาจารย์ติงลี่บ่ปักขึ้นครับ เออ มันบ่ปักขึ้น มันมาซ้อมนกเนาะครับเนาะ สู้กันสนั่นหวั่นไหวคือกันพี่น้อง เอา จังใดก็รอลุ้นรอชมต่อไป ลักต่อไปเนาะครับเนาะ แต่ของผมนี่พัน พันแล้วพันอีกพี่น้อง